สวัสดีครับขอท่านของ Re-Fav ครับ หลังจากที่เราทำตัวอัดเสียงเข้าคอมพิวเตอร์นะฮะ เป็น TANK-G นะฮะ ก็คือเล่นเป็นวงเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ประมาณนั้นก็เสียงของ TANK-G ก็ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะ ก็คืออัดยังไม่ได้แบบ balance เสียงอะไรขนาดนั้นนะ ก็เอาเท่าที่รู้ว่าอัดได้ก็พอใครจะไปปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่นะสำหรับ TANK-G วันนี้ก็มาต่อ BLACKBOX บ้างนะฮะ ก็ BLACKBOX ก็ลักษณะจะเหมือนกันตรงที่เขาก็มี Type C เหมือนกัน เดี๋ยวเราเอา Type C เข้าคอมพิวเตอร์แล้วเราไปเซตอะไรบ้างมาดูกันไป อ่ะเช่นเดียวกันกับตัว TANK-G เนาะก็คือเราก็เสียบสายปกติเลย ของ ยู เอส บี C ที่มาจากคอมพิวเตอร์นะ ก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ อย่างนี้เนื่องจากตัว Blackbox เนี่ยมันมีอ่า amp bass ด้วย เราก็ไม่ต้องใช้ plug-in bass ก็ได้นะฮะ เราใช้เบสของตัวมันเองนะ เสียบ ยู เอส บี C เข้าไปแล้วก็ผมจะต่อลำโพง Studio Monitor อ่ะมีเสียงเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม วิธีการ setting กันเลย ดูที่หน้าจอกันครับมา โอเค มากันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะฮะนะตัวถ้าเราเสียบตัว Blackbox เข้าไปอ่ะชื่อก็จะเหมือนเหมือนกันนะ Speaker ยู เอส บี Audio ตรงนี้นะฮะ จากนั้นเราไปที่ Control Panel เหมือนกันนะฮะ Control Panel ในเบื้องต้นนะฮะเข้า Hardware and Sound นะฮะแล้วก็ Manage Audio ตัวนี้ ก็ต้องมาเซตเหมือนกัน อันนี้ก็คือ เป็นของ Blackbox นะ ชื่อมันเหมือนกันเลยนะฮะ เพราะนี่คิดว่าเราจะใช้ การ์ด เหมือนกัน อ่า เช่นกันนะฮะ เราต้องมา listen ตรงนี้เหมือนกันนะอ่า listen to this device นะ โอเค listen to this device แล้วก็โอเคไปนะฮะ อ่าออกไป จากนั้นเราก็ไปที่ โปรแกรม เอ็ม อี เอฟ ซี เอส นะฮะ ตรงนี้ก็เช่นกัน เราต้องมาปิดเหมือนกันนะฮะ นี่ เข้ามา อ่า ก็เข้ามาก็เป็น Blackbox ไปไหนละ อ๋อ อยู่นี่ อ่า มันจะมี loopback เหมือนกัน ตรงนี้เราต้องปิด loopback เหมือนกันนะฮะ ปิด loopback ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ จบแค่นี้เลยนะฮะ ปิด loopback ไป แล้วก็ปิดไปเลยนะฮะ ถ้าของใครปิดแล้วก็โอเคนะใช้ได้ ปิด จากนั้นเราก็เข้าไปพวกโปรแกรมหลักทั่วไปเหมือนกัน พวก Cubase พวกอะไรแบบนี้นะฮะ เช่นกัน ตัวนี้ก็ต้องใช้ เอส ไอ โอ นะ for all เหมือนกันนะฮะ ผมจะเลือก เอส ไอ โอ for all ไป อ่ะ ไม่ได้ อ่ะ เลือกอะไรไปก่อนก็ได้ให้มันผ่านไปก่อนนะ ตรงนี้ อ่า เลือก generic อยู่ เนื่องจากตัว Blackbox เขารองรับ สี่สิบแปด นะ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ เราเลือก สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ได้ อ่า เดี๋ยวผมลองดูก่อน Format อ่าเขาเขียน สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์เดี๋ยวผมลองเข้าไปแก้ดูก่อน ตอนนี้มันเป็น generic อยู่นะฮะ มันไม่สามารถที่จะเจอนะฮะตัว generic ตัวนี้เจอไม่ได้ เราต้องใช้ เอ เอส ไอ โอ เหมือนกันนะฮะ อ่า active เรียบร้อย โอเค อ่าเรียบร้อยนะ เขาบอกว่าไม่ support แต่จริงๆมัน support นะ เครื่องเขาเขียนอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเลือก แปดสิบแปดอ้าวทำไม แปดสิบแปด ถึงได้อะ <laughs> อ่ะสามสิบสอง สามสิบสอง ไม่ support หกสิบสี่ ไม่ support สี่สิบแปดอ่ะไม่ support เลือก แปดสิบแปด ทำไมได้อะ <laughs> งงเหมือนกัน อ่าโอเค นี่ดันไป แปดสิบแปด ได้ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา เช่นเดิมครับ เหมือนกันเดี๋ยวเราจะสร้าง track เล่นๆขำๆนะฮะ แบบง่ายๆ ก็เซตค่าตามได้เลยนะฮะ อันนี้อย่างที่บอกครับเขามี amp bass อยู่ เดี๋ยวเราใช้เบสก่อนก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมเลือกจังหวะกลองใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวผมเสียบกีตาร์เบสนะฮะ เพราะมีหัว amp เบสเดี๋ยวผมเลือกหัว amp เบสไป อ๋อ ไม่ใช่สิ อ่า เลือกใช้ amp เบส เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนละกัน เอาแบบจังหวะง่ายๆแบบนี้แล้วกันเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมเลือก beat เข้าไป เป็นแบบ beat pop rock ธรรมดาดีกว่านะฮะ วางได้เลย ลากไปวางเหมือนกับเราใช้โปรแกรมปกติทั่วไปเนาะ ตัวกลองก็แล้วแต่นะฮะผมจะปรับขึ้นมานิดหนึ่งโอเค นี่เดี๋ยวเลือก ตัว เอฟเฟกต์เออ amp เบสเข้ามานะฮะ อันนี้ก็คือใช้เสียงจากของ amp เบสเองนะฮะเดี๋ยวลองเลือกตัว เดี๋ยวเลือกแคปด้วย อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูจังหวะดูก่อน อ่ะเดี๋ยวผมต้องซิงค์เสียง อ่าโอเคประมาณนี้อ่าเราก็สร้าง track ขึ้นมาได้เลยฮะ track audio ตัวนี้ก็คือชื่อเหมือนกันเลยกับตัว TANK-G นะฮะ อันนี้ก็เป็นเบสเอาภาษาไทย โอเค อันนี้ก็คือจะใช้เสียงจาก ตัว Blackbox นะอ่าเสียงเบสในแอมของมันนะไม่มีปัญหา เดี๋ยวลองลองซ้อมดูก่อน อ่ะเสียงนี้ดีกว่า โอเคมาเริ่มต้นได้เลย อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเป็นลายโซโล่กันนะฮะหาคอนเสียงก่อน โอเคนะเสียงที่ ได้ของเจ้า Blackbox นะผมว่าเสียงมันค่อนข้างมีเนื้อเสียงมากกว่าเจ้า TANK-G หน่อยนะก็คือเรื่องของความละเอียดของเสียงเนาะเขารองรับได้นะประมาณให้ผมเปิดที่ แปดสิบแปดจุดสอง นั่นติดเฉยนะตอนแรกเขาบอกว่าเครื่องเขาเนี่ยรองรับที่ สี่สิบแปดกิโลเฮิรตซ์นะไม่รู้มันปรับมันมันเป็นแบบนี้เองแต่ก็ไม่มีหน่วงไม่มีค้างนะนี่คืออัดไป รวมทั้งหมดก็คือเป็น line audio นี่หก track เลยนะฮะแล้วก็ พอได้อยู่นะผมว่ามันน่าจะ ฟังนี่คือจะไม่ mixing นะเราจะได้ยินเสียงไงก็เป็นแบบนั้นใครไป mixing ให้มันดีขึ้นก็ได้นะแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนอ่ะใครจะฟังตอนที่ export ไฟล์มาแล้วก็ฟังตอนท้ายเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับ Blackbox นะฮะก็สามารถที่เอามาทำเป็นเพลงแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะไม่มีปัญหาคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ